นี่สร้างแม็กกำลังเอาลงมาอีกคันหนึ่งลูกค้าเพิ่นเข้ามาครับ นี่คันต่อไป ก็คือ Isuzu นี่ครับ D-Max Hi-Lander อ่า สีปอนเนี่ยนี่เจ้าของคนถอดแก้เพิ่น มาจากอ่อนนุชคือกันนี่ก็ได้ <laughs> ขออนุญาตเด้อ <laughs> เรามาจากอ่อนนุชเรามาใส่ นี่ของเพิ่นเอามาให้หน้าอันเนี่ย นี่ครับ Isuzu ตัวนี้ข้างใน เนี่ย ติดตู้ ตู้ ตู้ซับ กับแผง แผงซาว ซับดอกจังนิ้วก็
สิบนิ้วครับ
สิบนิ้วซับเป็นซับสิบนิ้วครับ นี่แผง ที่เราเอามาสายฟงสายไฟ นี่แหละใส่แคป กับ Isuzu Hi-Lander <laughs> นี่ครับสิมาใส่กับแอบดัง เนี่ยถอดแก้เพิ่นก็ได้ นี่ของที่เพิ่นเอามาใส่ อันนี้ เป็น
คัดดี
ของอีหยัง
แพลทินัม
แพลทินัม
อืม
คาดีเขียนป่ะ
ครับ
อ่าแพลทินัมคาดี กำลังเท่าไหร่หกพันห้า
ถึง
หกพันห้าร้อยวัตต์ตามตามหนาเออตามหนานี่ซื้ออ่า
พันสอง พันพันกว่านี่ละ
คือตามหนานี่เพิ่นแล้วก็ เป็นซับสิบนิ้วเนาะ
สามสิบนิ้วของ
นี่
โตบู
อ่าซับสิบนิ้วพาวบู เออถ้ามันเว้าอีกอย่างหนึ่งก็สิว่าสีน้ำเงินแหละอืม
ถึงหกพันห้าแม่น
อืม
หืม
นี่ครับ
ประมาณพันหานี่ละ
Power Blue
พันหาร้อยวัตต์
นี่ เป็นซับ อันนี้ก็เป็น ไอ้นั่นใส่ ฟิว อันนี้เป็น ตัวอันนั้นไฟเนาะอันบ่ ข้าวปลา อืมข้าวปลาอันนี้เป็นแหลม
ดี
แหลมนี่ของไอ้ แพลทินัมเห็นบ่ แหลมกับแพลทินัม แล้วก็ปี ปีนี่
แพลทินัมเบิดแล้วมั้งแม่นบ่
เออปีนี่กับแพลทินัมเหมือนกันครับ
แต่ดอก
เว้นแต่ดอก
ดอกสับ
อืม
ดอกซับโอบู
ยกซับออกมาเบิ่งนะ
ดอกซับเอาไปเบิ่ง
อืม นี่ นี่ครับซับแม่เล็กเท่าไหร่วะเนี่ย แม่เล็กสองก้อน Power Blue แม่เล็กสองก้อนครับ
ลำโพง
ลำโพงหกนิ้วเพิง ของแพลทินัมเหมือนกันเนาะ
ครับ
นี่ครับแพลทินัมหกนิ้วครึ่ง เป็นกลาง กลาง
ตังโป๊ะโป๊ะ
กลางออกเบียดจังหน่อย
งานนี้ซาลาเปายังไง
เออมีซาลาเปาหน่อยหนึ่งฮะ
กลางโป๊ะโป๊ะ <laughs> อันนี้กลางไอ้
อันนี้เป็น
อันนี้อันนี้น้ำฟอง
เออบางปีด้วยปลดปลดบางปีลงหนึ่งปีสนั่นน่ะ ปีของแพลทินัมเหมือนกัน
มีเจ็ดแบน
เกียรแบนเห็นป่ะ
ครับ
นี่ครับ
แพลตินัมเบิร์ดเลย
แพลทินัมหมดเลยชุดนี้แพลทินัมมีแต่
เซตนี้แพลตินัม
ซับวูฟเฟอร์เป็นของ อ่าพาวเวอร์บู นี่ครับ
กลางครับ
เกียรแบนเกียรหกห้าเอสว่าท่านว่า แพลทินัม เดี๋ยวจะมาลองฟังเสียงบ้าง
อ๋อว่าครับ
ก็มี กลางของแปดนิ้วครับ หนานี่หนาสีออกไปแบบอ่า
ครับ กลาง
กลางออกไปทั้งแหลม
กลางคนแล้ว
อ่ากลางคนแหลมนะครับนี่ แต่ตัวหนึ่งที่เป็นหกนั่นจะเป็นกลางคนเบสหกนิ้วเครื่องอันนี้แปดนิ้วแม่นเนาะ
ใช่บ่ได้
ตัวนี้แปดนิ้ว
สายใช่ได้
นี่ครับ ของที่เพิ่นเอามาสายไฟ
จะเอาเอาเอามาแต่สายสัญญาณมันบ่ได้จังไดพวกสาย
อืม
สายสัญญาณ
ลำโพงสายหยังนำบ่
สายสัญญาณตัดแบบ
สัญญาณแต่อย่างเดียวมันบ่เดี๋ยวสายไฟ
อันนี้เป็นแหลม
สายไฟตั้งมาอยู่บ่ เดี๋ยวผมหาเบิ่งให้
บ่รู้จะซื้อแบบไหนเนาะ
เปิด
บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ซื้อมาบ่ถูกอีกล่ะสายไฟก็ได้
เอาเปิดนี่มาให้เบิ่งให้เฮานะเปิดนี่ให้เฮานะเปิดสองอันนี้นะ แล้วเบิ่งของที่เพิ่นใส่ครับ
เพิ่นได้แต่ อาร์ซี
อาซีสายสัญญาณ
เอ
นี่เปิดอันนี้น้ำแหลมกับของแพลทินัม
ที่สั่งมาเหรอ
นี่ครับแหลมแพลทินัมแล้วก็
สั่งมา
ผ้าป่าเนาะ
เก็บไฟอ่ะ
ตัวเก็บไฟ
สายก็คือ
เป็นของแพลทินัมเหมือนกัน อืม
สี่ฮะสายต้องสี่
อ่านี่สายตรงแบบนี้เลยครับนี่สายตรงใหญ่ ใส่ทองแดงใหญ่
ไปทบมาอีกเนาะฮัน
โอเค เดี๋ยวคอยมาเบิ่งต่อ นี่ครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับช่างเล็กครับ
ใช่ครับ
ครับตัวนี้เป็นพับพับกลางแหลมเนาะ
พี่นั่นนั่ง
สองพันสองของแพลทินัมเหมือนกันอันนี้เป็นพับซับครับ
นั่ง นั่งข้างไปข้างคุณ มันไปจัดให้
หกพันห้าร้อยวัตต์อันนั้น
ต่อเลยค่ะ
สองพันสองร้อยครับ
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้ตัวนั้นครับ
ของที่เพิ่นเอามาติด
ได้
ตัวครับกลางเนี่ย
ต้องลองเบิ่งแหล้วผมก็บอกว่าถือกันไม่ได้ใส่ยี่ห้อนี้กัน
แพลทินัม
ต้องลองเบิ่ง
ก็มันเด็ก
จากแล้วผมบ่ค่อยเล่นด้วยตัวนี้บ่ค่อยซื้อมาปานใด ธรรมดา ทั่วไป
นี่ของใส่ใน Isuzu Hi-Lander สีปอนครับนี่ครับ
มักเบสแนวใด ไม่ได้เบสแบบ
สายฟืนสายไฟ
แก่มันแบบนุ่มๆลึกๆ แต่ว่าผมบอกว่า
สาย
มาเก็บมาแนวไหนคือกันเด้อในตัวนี้ก็เด้อลูกเบนมันตัวนี้
เดี๋ยวฮะ
มามาเพลงอะไรลูกทุ่งเฮานี่บ่
มักแบบไหน
เออโอเค
เออ
ลูกทุ่ง
ต้องถามเจ้าของคนก่อนว่ามักลูกทุ่ง มักมักแบบดนตรีแสดงสดจังซี่วะ
เอ็ดคิวหมดแล้ว
เออ
แนวรถแห่บ่
เออมักอ๋อมักแสดงสดมักแนวรถแห่อืม
ว่า มา
แห่ก็พวกนั่นแหล้วฟังแบบพวกใบปอพวกนี้นะ
นิ่มๆลึกๆจังน้อยมานิ่มๆลึกๆมานิ่มๆลึกๆพอต้องกระแทกไว้
อ๋อ
ผสมเอ็ดคิว
เอาเกลือผสมเอคิว
อืม อืม อันนั้นคือเพิ่นเว้าสูตรผสมเพิ่น อืม
แค่ไหนเนาะ
นี่แหละเดี๋ยวได้พ้อกันแท้แน่นอนครับ Isuzu อ่า Hi-Lander All New เนาะ All New แต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังปฏิบัติการกับแพลทินัมอยู่อืม
กับการตรงนี้
เอ่อปฏิบัติการสี่ประตูแพลทินัมอยู่อืม
อันนี้ก็จะได้พ่อมาแล้วอันนี้
สร้างต่อ
แต่พ่อขั้นนี้มากเลยถึงขั้นนี้ขึ้นไป
เอ่อกำลัง
เลย
เอากาวลาเทคไหลหาดเนาะอืม
เดี๋ยวเขาตัดให้ตัวประกอบเนี่ยสิมาเดิน
อืม
ไล่ไล่เก้าวัน
ไหลกาวกันแล้วว่าเสียงสิฟาว เสียงสิบ่ดี
นี่นะหนองมาซอย หนองมาซอยมันถึงมีคนซอย
อืม
ไปกันนั่งเดียว
นี่ครับ แต่บ่แม่นชุดนี้ในแพลทินัมครับแพลทินัมชุดนี้ที่ใส่ใน All New Isuzu Hi-Lander
ไม่ใช่ราคาปลา อ่าข้าวตัวนี้มันคน
เนี่ยกินกลางแหลม นี่คือคิวต่อไปครับ อันผู้ใดที่เจ้าของคนท่านมาบอกก็สิเอาไว้ก่อน <laughs> ลีลีโว ลีโวคนท่านมาบอกที่ประตูก็เอาไว้ก่อน
ของอยู่ในรถ
เออ
ของอยู่ในบ้านนะ
เออ นี่สร้างแม่กำลัง ลื้อ ออกเพื่อสิเอา ฐานไอ้
ฐานนี่ออก
ข้างล่างนี่ออกกันครับหม่องสิเฮ็ดตู้ซับนะ รื้อไว้พอมือเพิ่นมาติดก็สิได้ขึ้นเลยบ่ต้องมาเสียเวลารื้อยาก เวลามาใส่ก็คือเอา ดันใส่เลย เอาขึ้นวางเลย อันนี้ถ้าของมากเราก็เปิดได้แล้วครับเนี่ยมีหม่องเปิดใส่ของใส่กุญแจใส่ไอ้ แม่แรง เนี่ยสิเอาฐานนี่ออก
เอาออกก่อน
อันนี้ออกก่อนเอาทิ้งหลังออกก่อน
ก่อนก็เอาไว้
อืม เนี่ย ปล่อยให้สร้างต่อเฮ็ดงานผู้เดียวกันจะเขา โอ้ขออนุญาตฟองน้ำมาให้พร้อมตัวเนี่ย ฟองน้ำล้างรถ <laughs> ซื้อรถคันละ เจ็ดแปดแสนแถมฟองน้ำมาให้พร้อม แถมฟองน้ำ <laughs> เตรียมการ เตรียมการไว้ล่วงหน้า แกไว้ก่อนยันเพิ่นขี้หนีไปซื้อ
สายกล่องด้วยนะสายกล่องหลัง
อ๋อสายกล้องหลัง
เดี๋ยวสิไปเอามาอยู่เอามาประกอบให้เจ้าอยู่
อืม อืมสายกล้องมองหลัง
สายวิดีโอกล่องวิดีโอ
อ่า ฟองน้ำเพิ่นอุดสายไฟไว้ เนี่ยสิเอาตัวนี้ออก ไม่ต้องแกะหรอกเดี๋ยวข้างในออกกัน
ตัดออกนะต้องตัดออก
เป็น แม็กติดไว้ครับ มันดึงตัวนี้ออก
ออกนะครับ
เป็นจิ๊บ
ยิบครับดึงออกแล้วก็ แล้วข้างอย่างไร แล้วก็ดึงออกแล้วข้างอย่างไร แล้วต้องตัดออกอีก
อันนี้ได้ตัดมา
ครับ
ไม่ได้แดมจ้ะไม่ได้ยัดจ้ะ
หืม
ยัดลงไหนวะ แบบเนี่ยจี้นะ
ที่ออกอ่ะ
อืมจี้ออก จี้นะจี้ออกเลยจี้ออกเลยคือเห็ดคือเขาเห็ดนะ
จะจี้อยู่ได้หรอแต่บางทีเขาต้องตัดออกอันนี้มันจะจี้ยากนะขี่ที่มันยาวพอขี่ที่พี่คนเป็นวัฏฐานแล้วนะ
เออ ว่า อืม อ๋อถามยาว
เออ อันนี้มันต้องเสียตัดออก
เออเนาะบ่ได้เขาบัดจี้เบี้ยพร้อม
เออมันจะต้องจี้ออก
จี้แผ่นนั่นออก ดำหัวลง อุดหัวนอนวะ
อืม
อุดหัวลงแต่มองนี่สิได้ตัดออก เคลียร์ อืมตัดออกแต่ว่านั่นต้องได้ดำลงเหรอ
ครับ เจาะ
จอทันหัวลงทางหัวลงอืม
เจาะสันหัวลงแล้วก็เก็บ
โอเค สร้างแม็กสี่ไอ้ นี่ออกก่อนครับเจาะ อัดครับ อัดหัวแดมครับอัดให้ทะลุแล้วก็ยกออกเลยครับ อืม นี่ห้อยฝนแดมไว้เขาเอา สว่าน เจาะ นั่นออกเลย เฮ็ดสวยๆ ก็คือ อัดหัวแดมลงไปเลยครับมันทะลุแล้วก็ยกออกเลย อืม ครับขั้นตอนการแกะตัวนี้ครับ ในรถ Isuzu แกะออกก่อน แล้วก็ สิเฮ็ดมาวางเลยมือมาวางก็ให้เราขี่เข้ามาก็สิประกอบเลยมันค่อยบ่เสียเวลาครับ นี่เอาออกไว้ก่อนเลยบ่กี่มื้อก็แล้วแล้ว สร้างแม็กเฮ็ดมือเดียวก็แล้วแล้วว่าตู้ซับ มือเดียวของเราคือเดือนหนึ่งนะ อืม นี่ครับคือเฮ็ดจังซี่ล่ะ ตอนแรกต้องเอาไอ้สว่านดอกน้อยนะครับแง่ก่อน พอสว่านดอกน้อยแง่เนาะไอ้ปั้นหัวแล้ว ไอ้มันไอ้ทะลุแล้ววันนี้ก็สิเอาสว่านดอกใหญ่ครับมาควงออก มาควงออกดอกใหญ่ควงออกที่หลังครับต้องเฮ็ดสองแมว นี่คือดอกน้อยแล้วจ่อไว้ นี่ดอกน้อยแล้ว จ่อเริ่มลงไปก่อนจ่อให้ทะลุก่อนบัดนี้ก็เอาดอกใหญ่มาขวนที่หลังครับเนี่ย แล้วจ้างก็ยกออกเลยครับ มันค่อยออกได้นี่คือวิธีการปลดตัวนี้ครับ โอเค จาก เจาะนั่นแล้วนี่ก็ ออกยกออกได้เลยครับนะ อ่า เรียบร้อย นี่ครับ คือเดี่ยมหัวลงไปเลย เจาะอัดหัวอัดหัวลงไปเลยครับเนี่ยเดี๋ยวจะหานั่นมาดูดออก นี่ครับ การแกะ นี่แหละเขาดำหัวลงไปเลย แล้วหูมันนี่ก็อุดครับนี่นะ เดี๋ยวเอาแนวมาอุด อัดหัวน็อตไปเลยก่อนนะแล้วก็ที่แดม แค่นั้นนะครับ จอแล้วแล้วทำความสะอาด ต้อง สะอาดสะอ้านแล้วว่าถ้าบ่สะอาดสะอ้านเฮ็ดงานบ่ดี เดี๋ยวสิเดี่ยมสิหยังเดี๋ยวสิมีแผ่นเดี่ยมมาติด เก็บความเรียบร้อยทำความสะอาดให้เพิ่น
นี่ไงนี่เพิ่นบ่ได้ใส่แล้ว
โอเค นี่ครับ เป็นเครื่องเสียงที่เพิ่นสิใส่ในรถ Isuzu D-Max All New Hi-Lander ที่เพิ่นเอาของมาให้ครับเนี่ยเป็นชุด อันนี้ก็จะเป็นฟิวครับ ฟิวต่อแบตครับ แล้วก็จะเป็นขาปลาเนาะตัวเสียบไฟ ของยี่ห้อแพลทินัม ปีนี่ก็เป็นของแพลทินัมครับเย็ดแบน อ่าปีเป็นของแพลทินัมเหมือนกันเนี่ย แล้วก็ลำโพงเนี่ยก็เป็นดอก แปดนิ้ว คู่หนึ่ง แปดนิ้วตัวนี้เนี่ยน่าจะออกกลางกลางกลางแหลมครับตัวนี้ ของแพลทินัมเหมือนกันครับยี่ห้อแพลทินัมเหมือนกันนี่ครับ อันนี้ก็เป็นดอกหกนิ้วแม่นว่าหกนิ้วครึ่งเนาะ ถึงหกนิ้วครึ่งบ่ประมาณหกนิ้ว แม่นว่าหกนิ้วเนาะ
เออปกติมาสาม
ดอก เออ อันนี้ก็ของแพลทินัมเหมือนกันครับหน้านี่น่าจะออกกลางออกไอ เบียดนิดนึงอืมอันนี้ก็เป็นแหลมครับ อืมของแพลทินัมเหมือนกันบนใส่ด้วยของแพลทินัมเนี่ย แพลทินัมดอกนี่ก็แพลทินัมเหมือนกันครับอืม อืม เป็นสั่งมาจากเป็นของแพลทินัมแล้วก็ดอก sub นี่เป็นของ Power Blue นี่ครับ sub เป็น sub สิบนิ้ว Power Blue ครับ อืมไว้ สามนิ้วแล้วก็แม่เหล็กสองก้อนร้อยแปดสิบ อืมประมาณนั้นอืมครับหน้าโดนัทสูงน้อยหนึ่งอืม นี่ครับของ Power Blue คู่หนึ่ง แหลมแปดนิ้ว สองดอกของแพลทินัม แล้วก็ เออว่าแม่นกลางแปดนิ้วสองดอกคือคู่หนึ่ง แล้วก็ หกนิ้วคู่หนึ่งเหมือนกันครับของแพลทินัมเหมือนกัน แล้วก็แหลมก็เป็น แหลมซีโตของแพลทินัมเหมือนกันครับนี่ แล้วก็ power นี่สิเป็นของแพลทินัมเหมือนกัน แพลทินัม X อืม หกพันห้าร้อยวัตต์ อืมอันนี้เขาเขียนไว้หน้ากล้องด้วยครับอืม อันนี้ครับ sub ครับ ครับ sub ดอกสิบนิ้ว คู่หนึ่ง อืมนี่ครับ แล้วก็สิเป็นครับกลางแหลมก็คือแพลทินัมเหมือนกันครับ สองพันสองร้อยวัตต์เป็น power amp ของแพลทินัมเหมือนกันครับนี่ ที่ใส่ในสุดอ่า ของ Isuzu D-Max All New สีบอล ที่ไอ้เบิ้งตอนเช้าครับคือชุดนี้ครับคนที่ใส่
มีว่าเด็กนั่นนะ
กับตู้ sub ของแอบดังครับ เดี๋ยวมาเบิ้งกันครับว่าจะเป็นไหนกับคันนี้ก็ได้อันนี้เอามาให้เบิ้งก่อนครับ ดอกของโพงที่คนที่ใส่ ในรถ Isuzu All New Hi-Lander โอเคครับผมเดี๋ยวพอกันครับ Isuzu ครับ
รีวิวแต่ของ
อืม
งานบ่ทันแล้วเลย